สวัสดีครับ ครับพบกันวันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนะครับ อันนี้เป็น Hino Mega นะครับ J O เจ็ด อี นะครับผม อันนี้ของลูกค้าจังหวัด จังหวัดสระแก้วครับ เป็นเขตอำเภอเขาเรียกตัวเมืองอรัญนะครับอรัญประเทศ เป็นสีเขียวนะครับ เขียวโคเบนะครับ ลายกระบะ อาจจะมืดสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าบรรยากาศตอนนี้ก็ใกล้หกโมงเย็นแล้วนะครับ ลูกค้าเดินทางมารับรถเป็นวันจันทร์พรุ่งนี้นะครับ ตอนเช้า ครับ ก็เอามาให้ดูกัน ครับผม ระบบกระบอกดำ เป็นถังลมนะครับ เกียร์ มาดูด้าน ฝาท้ายนะครับ อันนี้ก็ขนาดกระบะอันนี้สามเมตร คันนี้น่าจะสามเมตรหกสิบนะครับ ความกว้างสองเมตรสิบห้า ครับ ความสูงก็ห้าสิบห้าเซนนะครับผม แล้วก็อันนี้ก็เป็นคอก สอง อะไรสองสองชั้นเนาะ คอกข้างสองชั้นครับ บางส่วน รถทางอู่สงวนศักดิ์ก็จะบางส่วนประมาณนี้นะครับ ผมยางพ่นสีทาสีบอลนะครับ อันนี้ลูกค้าไม่ให้ใส่ของแต่งอะไรมากมายครับผม อ่า อ่า ตาสูบนะครับ ของมันเร็ว ไปดูกัน ด้านข้างนะครับ ครับเป็น common rail นะครับสองร้อยสิบแรงห้าสูบเป็นเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับผม กรองอากาศ ครับ ก็ระบบเครื่องยนต์ให้ดูกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดู ภายนอกกันต่อ เดี๋ยวผมเอาหัวลงก่อนนะครับผม โอเค ครับ ตอนนี้ Mega Jo เจ็ด อี นะครับหัวมีแคปราคาก็อยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นแล้วนะครับตอนนี้ราคากระโดดขึ้นมา ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับจากเดิม นี่ครับด้านนี้อาจจะมืดสักนิดนึง ถ้ามีแสงสวยครับสีนี้เป็นเขียวประกายเลยนะครับเขียวโกเบ อันนี้เป็นกันชนสั้นนะครับสำหรับวิ่งงานเลย หลังหน้าใช้ ครับผมอ่านี่ชุดแอร์อินเตอร์ ผมเปิดไฟหรี่ไว้นะครับ เออครับผมมาเดี๋ยว ดูภายใน นี่นะครับ นี่ อ่าเดี๋ยวดำลง ครับผมโอ้โห นี่ครับเขียวแล้วตัดด้วยแก๊ปกระบะเหลืองนะครับแล้วก็ลายเส้นเป็นสีเหลือง มันจะสว่างมาก โทนสีก็จะดูสว่างขึ้นมาเยอะนะครับเออเป็นเขียวลายเส้นนะครับแล้วก็วิ่งด้วยเส้นเหลือง นี่นะครับ นี่อันนี้เป็นไม้กันมาไม้กันหมานะครับขาวแดง นี่ครับผม นี่ดู ครับ ก็ฝากให้ลูกค้าลองตัดสินใจดูนะครับ ถ้ามีโอกาสให้แวะเข้ามาเที่ยวดูผลงานตัวจริงนะครับที่อู่สงวนศักดิ์ เบอร์โทรก็นี่ครับศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม แปด สาม สาม เก้า เจ็ดนะครับ แวะมาเที่ยวครับไม่ไม่จำเป็นต้องมาซื้อนะครับผมมาดูผลงานก่อน ครับนี่โลโก้ก็เบอร์โทรตามนี้นะครับ ก็ทุกคันออกไปก็จะพยายามนะครับทำให้ ดีที่สุดนะครับให้เกิดข้อผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับแต่ละคันที่ออกไป ออกไปมีปัญหาไม่ต้องกังวลนะครับเอากลับเข้ามาได้เลยครับทางอู่ยินดีรับผิดชอบให้นะครับไม่คิดค่าใช้จ่าย ครับ โอ้กำลังน่าใช้ครับกันชนสั้นกันชนหน้าแบบนี้ วิ่งดินวิ่งท้องนาครับเพลินเลยสไตล์นี้ ครับผมก็ฝาก ให้ดูนะครับแล้วก็ติดตามนะครับสำหรับลูกค้าของคันนี้ก็วันพรุ่งนี้นะครับวันจันทร์ก็เดินทางมารับรถ นะครับอยู่สระแก้วนะครับอรัญญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ครับผมก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ อู่สงวนศักดิ์ครับผมเดี๋ยวคันต่อไปก็จะมารีวิวให้ดูกันเรื่อยๆ ครับสวัสดีครับ